ว่างหนุ่มโอ้กับน้องจันจิวงไกอานะ
นี่มีคนเคยถามเฮ้ยมาริโอเป็นแฟนกับจันจิราจูแจ้
เออ จะจะไหวจันจิ
นี่
ไกอา
จันจิเขาเป็นนักร้องวัยรุ่นวงไก่อาน่ารักเชียร์น้องอ่ะ
เออแต่ไม่ แต่ล่าสุดมีภาพหลุดออกมาท่านผู้ชม ว่าโอ้เองเนี่ยควงจันจิไปรับประทานอาหารกับคุณแม่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะฮะแถมภาพนั้นยังชัดเจน เห็นว่าทั้งสามคนเนี่ยกำลังออกเดินออกมาจากร้านอาหารด้วย นี่เป็นไง รู้สึกว่างานนี้จะมีหลักฐานแล้วนะ
อืม
โอ้ ตอบหน่อยสิครับว่าตกลงความสัมพันธ์เป็นยังไงครับ
เออแต่ว่าการตอบคำถามครั้งนี้ดูเหมือนจะแตกต่างจากครั้งที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมานี่ยังไงก็คือยืนยันพี่น้องพี่น้อง
เออ อืม
เขาบอกแล้วก็คือที่อยากรู้คือตอนไปกินข้าวน่ะช่วงวาเลนไทน์เดี๋ยวป้า เออ
เออ อยากรู้เขาไปอ
อียากรู้แต่ว่าเชียร์คนนี้นะโอ้คนนี้น่ารักน้องจันเจีย
ก น่ารัก น่ารัก น่ารักดูเหมาะกันเนาะ
อืม ใช่
เหมาะสม
ก็ไม่มีอะไรครับก็ไปกินข้าวปกติครับพอดีเขาไปกินข้าวกับแม่แล้วน้องเขามาแถวนั้นพอดีเขาก็ชวนมากินด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นคุณแม่เรา
แม่โอเองครับแม่โอเอง
เป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับวันปกติครับอืม
แล้วทำไมถึงชวนไปกินข้าว
ก็ไม่มีอะไรครับเพราะเราไปกินข้าวปกติเราก็รู้จักกันก็ว่าเรื่องกินข้าวมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่ว่าพอเขามีรูปออกมาเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นรูปหลุดโอ้ก็บอกโอ้บอกมันไม่ใช่รูปหลุดแล้วไม่นั้นโอ้ก็ต้องปิดบังโอ้ก็ต้องแบบไปกินข้าวที่อะไรเงี้ยก็โอ้ก็ไม่ได้คิดมากอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติครับคนเราก็ไปกินข้าวกันได้ครับ
เหตุการณ์วันนั้น เหตุ
ไม่ครับแม่แม่ก็รู้จักน้องอยู่แล้วครับก็
รู้ไหมครับว่ามีคนแบบว่าแอบ
มีคนถ่าย
ไม่ไม่รู้ครับแต่เราก็ไม่ได้คิดมากเราศึกษากันอยู่คุยดูกันอะไรเงี้ยเราไม่ได้แปลว่าเราต้องไปไหนเราต้องแบบปิดบังอะไรเงี้ยอืม
คือก็พอทราบอยู่แล้วเนาะว่าถ้าเกิดจะออกไปไหนด้วยกันก็ต้องมีแบบคนแชร์ภาพได้อะไรอย่างนี้
ใช่ครับเราก็เลยไม่คิดมากเพราะว่าเราไม่ได้ปิดบังแล้วเราก็บอกทุกคนอยู่แล้วเออเราก็มีคุยกับน้องนะอะไรเงี้ยอืม
การเปิดตัวครั้งแรกไหมกับให้เป็นการเปิดตัวคุณแม่ไหม
ไม่ไม่ได้เปิดตัวจากแม่โอ้ก็อยู่ของแกอยู่แล้วแต่ว่าพอดีโอ้ไปกินข้าวเท่านั้นเอง
มีภาพแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบว่าไปเปิดตัวหรือว่าไปกินข้าว
ไม่ใช่โอ้ก็โอ้ก็บอกอยู่แล้วว่าเออเราเรา ดูกันอยู่หรือว่าศึกษากันแต่ว่าเราเราไม่ได้แปลว่าเราเราเราไม่ได้ใช้คำว่าแฟนหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้แปลว่าเรา คือเรายังยังไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องนั้นนะครับโอ้ก็บอกมาตลอด
อ๋อแต่ว่าก็ได้คุยกับน้องเขาแล้วใช่ไหม
ได้คุยได้คุยแต่ว่ามัน ไม่น้องเขาก็ไม่ได้คิดมากอะไรครับ
จะมีกงมีเกงอะไรอย่างงี้ไหมล่ะโอ้เพราะว่า
มีอะไรนะพี่
เกงแบบ
ไม่เกรงอาจารย์สบายปล่อยไหล อืม ไม่ครับก็ยังเหมือนเดิมก็อย่างที่โอ้บอกทุกครั้ง
ก็ลุ้นกันต่อ
ใช่ครับ
ก็ลุ้นกันต่อไปเนาะ
ลุ้นๆไปครับ
จริงนะคุณนะ
ใช่นี่มาริโอ้ไม่ได้ปล่อยไหลอย่างเดียวเนาะเหงื่อเขาก็ไหลด้วย
โอ้โห
พี อาร์ เอาผ้าซับหน่อยระหว่างสัมภาษณ์เนี่ยโอ
ซับหน้านะลูก เอ อนะซุป้ตาเขาเหงื่อไหลขนาดนี้
ใช่ปล่อยไม่ได้
คนนี้นี่เหงื่อไหล หยดหนึ่งนะนะกรี๊ดขึ้นมาเลย
กรี๊ดเลยแบบโอ้ยตายแล้วเชื้อโรคอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะเหงื่อนะที่กรี๊ดโดนหน้าเราได้เชื้อโรคที่หน้าเยอะจังเลย
ใช่
เฮ้ย เบื่อการทำงานร่วมงานกับคนคนนี้มากเลยอ่ะ
อ่ะ เขาเหรอ
คนอื่นถ้าเขาไม่ทำงานกับตัวเองจะทำงานกับใคร
อืมหนังติดหน้าไม่เอา
คันไหม
คันคันด้วย